โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ เก้าสิบสี่ บิตคนเดิมนะครับ วันนี้แล้วก็อยู่กับน้องของผมนะครับ ซึ่งจะไม่มีเสียงนะเพราะผมไม่ได้พูดนะครับท่านผู้ชม ผมก็ขึ้นแต้มพันเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมก็แบบเออคนมันโหดอะครับ ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะท่านผู้ชม ว่าแต้มพันเจอแต้มพันอะมันเป็นยังไง เออท่านผู้ชม ครับทีมผมก็ดัดแปลงนิดหน่อยครับ สุ่มซองฮูมินได้มาท่านผู้ชมพอดีมีเงินเยอะ อือกดเลยละกัน อันนี้ผมจะเล่นเสร็จ ผมก็เล่นเสร็จแล้วนะ แต่ว่าผมอยากเล่นนี้ต่อ เพราะถ้าผมไปเล่นแบบในใน standard แบบธรรมดามันก็จะไม่ได้อะไรเลย ผมก็จะเลยผมก็เลยจะเล่นในนี้ท่านผู้ชม เพื่อที่จะได้ของเยอะๆนะท่านผู้ชม เฮ้ยเจอแต้มใกล้เคียงกันว่ะ เอาว่ะมา มาเหอะไม่เคยกลัว โอเคท่านผู้ชม ผม ลืมเปลี่ยนตัว ไม่เป็นไร โอเคครับลิเวอร์พูลก็เจอกับบาเยิร์นมิวนิก ท่านผู้ชม ริมูเนเก้ โอเคเขาเอาริมูเนเก้มาคู่กับวานบัตเทนนะท่านผู้ชม ผมเอาริมูเนเก้มาคู่กับโอเว่นนะครับท่านผู้ชมถือว่าได้อยู่ เรียบร้อยโอ้ยอดิสันเซฟโคตรสวยอะเมื่อกี้ เชี่ย เซฟสวยจริง บนวันทูไปฮะจังหวะนี้ ยิงดิครับ โอ้โห เสียบเสาเข้าไปเลยท่านผู้ชม โคตรสวยว่ะโทษทีคนมันเก่งอะ เว้ย ชิวเกินแปดนาทีก็หนึ่งลูกอะท่านผู้ชม หรือว่าจะ สิบนาทีต่อหนึ่งลูกวะ ยังไงเนี่ยท่านผู้ชม ตุ๊บโอเคเตียโก้ซิวาเอ้ยไม่ใช่เตียโก้ธรรมดาดิเตียโก้ธรรมดาไม่ใช่เตียโก้ซิวา นั่นแหละท่านผู้ชมเตียโก้ที่อยู่ลิเวอร์พูลเออช่างแม่งเหอะท่านผู้ชม มันชื่อว่าอะไรนะ โอ้โหโอเว่นหลุด ยิงโอ้โห ไม่มาเลยดีนี่แม่งแข็งเกินท่านผู้ชมยิงไม่ได้เลย โอ้ไอ้เหี้ยแข็งจัดเลย เหี้ยอะไรเนี่ย วานบัตเทน แข็งจัดเลยท่านผู้ชม โอเค เอ้า โอเคตับบอลได้ โอเค โอเค โอ้โหได้ฟาวล์อ่ะท่านผู้ชมเลือกฟาวล์ได้ ว้า เอาว่ะเอาว่ะ โอเคฮะ ส่งให้เอ็มคีน ไปแล้วแฮร์รี่แม็กไกวร์ผมวิ่งขึ้นไปแล้ว ค่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆต่อเกมขึ้นไป อุ้ย อุ้ยท่านผู้ชม ยิงแม่งเลยอุ้ยเอาว่ะเกือบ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 แล้ว เกือบแล้วมึงเกือบตายแล้ว ผมไม่ถนัดเปิดหม่งนะท่านผู้ชม เปิดไปดิ สัตว์ โอ้โหเซฟว่ะ โอเค โกเมสได้อยู่ อุ้ยโอเว่นโอ้โห ท่านผู้ชม เก็บได้แล้วว่ะ ผมก็บุกยับยับอ่ะท่านผู้ชมไม่พูดเยอะเจ็บคอ โอเคฮาคิมิ ปติส่งให้เวดัม โหเว่นเรียบร้อยดิ โอ้โห เชี่ยตัวเชี่ยอะไรวะเซฟชิบหายเลย
They abuse my, they abuse my
โห double touch เข้าไปจังหวะนี้
feelings. They abuse my feelings.
มงเน้นๆครับ โอ้โห โอเว่นกับดิมินิเก้แม่ง โหดเกินว่ะท่านผู้ชม เมื่อกี้ double touch หลบไป โคตรสวยอะ ตอนแรกผมคิดว่าจะโดนแล้วนะ อือหือ อือหือ โอ้โหท่านผู้ชมโอเคแต่บอลได้ โอ้ ไม่ได้ว่ะ เอา เอาเรียบร้อยหลุดหลุดอีกแล้ว โอ้โหโดนตัดบอลว่ะ ผมจะเข้าไปปั่นซะหน่อยท่านผู้ชมปั่นไม่ทันโอเคจบครึ่งแรกก็สองศูนย์ว่ะท่านผู้ชมไม่พูดเยอะเจ็บคอ อย่าโดนนำแล้วกัน กดเลยไม่รีรอครับ โอเคครับฝั่งเขาก็กดแล้วนะท่านผู้ชม โอเคผมก็ได้เปิดก่อนนะข้างหลัง เอ้า นี่นี่ส่งกลับหลังเทปะล่ะ โอ้ยท่านผู้ชมกด skill ไม่ติด มาคิมิได้อยู่ ยิงมากเลย เมื่อกี้ผมกดเต็มหลอดแล้วท่านผู้ชม โอเคผมดักทางไว้ก่อนท่านผู้ชมผมคุมกองหลังได้โหดที่สุดแล้วเชื่อผมปะ ไม่มีใครโหดกว่าผมแล้วการคุมกองหลัง โอเคตัดบอลได้ โอเคได้อีกแล้วอุ้ย มาติอุดแม่งแข็งนะท่านผู้ชม สู้ไม่ได้ เนต้า เคลียร์ไปก่อน โอเค คาฟูโอเค เตโก้ผมตัดบอลได้อีกแล้ว โอ้โห อุ้ยแม่งล็อกหลบว่ะท่านผู้ชม ไม่นี่เอาไปยืนแบ็คเอ้า ไม่นี่เอาไปยืนแบ็คซ้ายแบ็คขวาได้นะท่านผู้ชม มาติอุดโรเบโตคาร์ลอสโอเคตัดบอลได้อีกแล้ว อะไรเนี่ยโหดเกิน เดโก้ โอเคกดเปลี่ยนตัวเลย ตัดบอลไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม โอเคแม็กไกว สวยจัด นี่เคลียร์เลยขนาดออกไปแล้วยังเคลียร์ท่านผู้ชมคิดดูความขยันของอาริสันเบเกอร์ผมอะ โอเคได้เวลาพลิกเกมแล้วสินะ มันจะพลิกหรือเราจะพลิกเรามาดูกันนะครับท่านผู้ชม เอ่อ มาริโอ โอเค โอเคท่านผู้ชมกดเลย ไม่พูดเยอะเจ็บคอ อันนี้แม่กวามาดักไว้ก่อนท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้โหท่านผู้ชม ตัวอะไรวะมาดินี่อ่ะ โอ้โหท่านผู้ชม มันโกงเกินไง โดนไปแล้วหนึ่งลูกท่านผู้ชมไอ้เหี้ย เล่นต้องต้องเล่นแบบ safe ๆแล้ว โอเค ออกไป มาริโอ โอ้ท่านผู้ชมไม่น่าเลยว่ะ ผมใจกว้างเกินไปอะช่วงเนี้ยขอโทษครับ โอเคแบ็คแฮมตัดบอลได้ โอเคส่งกลับก่อน เพราะผมจะเป็นบันบันดูนะวิไม่ฟาว เฉย โอเค เอ้ย โอ้ยเชี่ยเอา เอาเฮ้ย โอ้โห ท่านผู้ชม แม็กควายผมวิ่งช้า โดนอีกแล้วอ่ะท่านผู้ชมแม่งโดนพลิกเกมตลอดเลย ไอ้เหี้ย กูไม่น่าเปลี่ยนตัวเลยสัตว์
I tell you, I tell you, mm, tell you, tell you that everything will be okay.
เรียบร้อย เว้นขอเฮ้ยโอ้โหล้ำหน้าเย็ดแม่แม่มึงตาย ไอสัตว์ท่านผู้ชม โอ้ แพ้อีกแล้ว
It's never too late, I swear. Let's get away from
อุ้ยได้อยู่ ได้อยู่ก็เชี่ยแล้ว
dark, 'cause we don't wanna be here. Let's make it
หรือว่ามันจะชนะผมท่านผู้ชม เกิดจากความประมาทเองนะท่านผู้ชมโทษใครไม่ได้
You the definition of my paradise. So I won't stop till we make it to paradise.
โอ้โห
You and I, I go hard every day till I get paid, so we can get us the fuck away.
สรุปเสมอนะท่านผู้ชม มันมาเอาสองลูกอ่ะ เฮ้ย โอเค อย่างน้อยแต้มผมก็ขึ้น
Fighting demons like me, and I hate to see you frown, but I promise you, I tell you, I tell you, mm, tell
อย่าเพิ่งแป๊บนึง
tell you that everything will be okay, and I will never lie to you, baby.
โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
I would drive a thousand miles just to get to you. The days are long and nights might break me, but I stand by you. It could take a million.